ความสำคัญของเมืองศรีสัชนาลัยในสมัยสุโขทัย ในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 ปรากฏหลักฐานทางพงศาวดารจีนสมัยราชวงศ์ซ่ง ราวพุทธศักราช 1503 ถึง 1607 ได้บันทึกชื่อแคว้นแคว้นหนึ่ง เรียกตามสำเนียงจีนว่า เฉินหลิง และพงศาวดารโยนก ได้กล่าวถึงพระเจ้าชัยสิริ ได้รี้พลอพยพมาจากนครชัยปราการ หนีพวกมอญและไทยใหญ่ ลงมาทางใต้ถึงแดนเฉลียง และเฉินเหลียง เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นชื่อเมืองเชลียง ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิมของเมืองศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย ตั้งขึ้นราวพุทธศักราชใดไม่ทราบแน่ชัด เพราะไม่ปรากฏหลักฐานใด ในดินแดนราบลุ่มริมแม่น้ำยมและที่ลาดเชิงเขาพระศรีเขาใหญ่ เขาสุวรรณคีรี และเขาพนมเพลิง เป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน เนื่องจากมีแม่น้ำและภูเขาเป็นปราการล้อมรอบ ไม่เฉพาะทำเลที่ตั้งเท่านั้น แต่ความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำยม และคลองเล็กคลองน้อยที่ไหลเชื่อมโยงในพื้นที่ดังกล่าว จึงทำให้มีชุมชนก่อตัวขึ้นบริเวณนี้ตลอดมา มีหลักฐานเอกสารในโบราณของไทยและจีน ประมาณพุทธศตวรรษที่ 16 ได้กล่าวถึงเมืองโบราณแห่งหนึ่ง อยู่ระหว่างบริเวณเมืองสุโขทัย โดยเอกสารจีนโบราณราชวงศ์ซ่ง เรียกเมืองเฉินเหลียง พงศาวดารโบราณเรียกว่าเมืองเชลียง ก่อนช่วงเวลาที่พ่อขุนศรีอินทราทิตย์จะเป็นกษัตริย์ปกครองสุโขทัยนั้น มีเหตุการณ์ที่ปรากฏในศิลาจารึกตำนานและพงศาวดาร ยืนยันว่าปรากฏมีเมืองโบราณสองเมือง ในลุ่มแม่น้ำยมอยู่ก่อนแล้ว คือเมืองสุโขทัยและเมืองเชลียง พระมหากษัตริย์ไทยองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีนาวนำถม ซึ่งเป็นต้นราชวงศ์ผาเมือง เคยเป็นเจ้าเมืองเชลียงก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ที่สุโขทัย เมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถมสิ้นพระชนม์ ขอมสมาดโขลงลำโพง ใช้กำลังยึดทั้งเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนผาเมือง โอรสพ่อขุนศรีนาวนำถม ร่วมกับพ่อขุนบางกลางหาว ได้ยึดเมืองทั้งสองกลับมาได้จนในที่สุด พ่อขุนบางกลางหาวได้รับการสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองสุโขทัย โดยมีพระราชนามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ต่อมาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ได้ทรงราชโอรสองค์ใหญ่ของพระองค์คือ พ่อขุนบานเมืองไปครองเมืองศรีสัชนาลัย ต่อมาพ่อขุนบานเมืองขึ้นครองราชย์ที่สุโขทัย แล้วพ่อขุนรามคำแหงจึงไปปกครองเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งน่าจะเป็นที่มาของคำว่า เมืองลูกหลวง เมืองศรีสัชนาลัยคงดำรงความเป็นเมืองลูกหลวงของสุโขทัย ต่อมาอีกหลายชั่วกษัตริย์แม้เมืองสุโขทัยตกอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยาในช่วงต้นๆ ของการเสียอิสรภาพเชื้อพระวงศ์ผู้สูงศักดิ์แห่งราชวงศ์พระร่วง ก็คงได้รับเกียรติปกครองดูแลเมืองศรีสัชนาลัยอยู่ตามเดิม จนมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา เมืองนี้กลายเป็นสมรภูมิการรบครั้งสำคัญและเป็นเมืองรับศึกระหว่างสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยา และพระเจ้าติโลกนาถแห่งเชียงใหม่ ชัยชนะของอยุธยาในศึกครั้งนี้ก่อให้เกิดวรรณคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งถือเป็นชั้นเยี่ยมของวรรณคดีคือ ลิลิตยวนพ่าย ผลอันสำคัญหลังศึกยวนพ่าย คือเมืองศรีสัชนาลัยตกอยู่ในการควบคุมของอยุธยาอย่างจริงจัง ต่อมาในราวปีพุทธศักราช 2000 ราชอาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง และกรุงศรีอยุธยาได้เป็นราชธานีของเมืองศรีสัชนาลัย ลดความสำคัญลงมีสถานะเป็นเพียงเมืองกั้นระหว่างกรุงศรีอยุธยากับล้านนา
จากหลักฐานการสำรวจทางโบราณคดีพบว่าพื้นที่บริเวณนี้มีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์มาอย่างน้อย 3,000 ปี ได้ขุดพบหลุมฝังศพ เครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ตั้งแต่ยุคหินใหม่ ยุคสำริด ยุคโลหะ และยุคเหล็ก และพบว่าเป็นแหล่งอารยธรรมมนุษย์ซึ่งผ่านความเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมมาหลายยุคสมัย ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่วัฒนธรรมทวารวดี ผ่านมาสู่ยุคอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งพบหลักฐานทางสถาปัตยกรรมมากมาย ที่เป็นเทวสถานสมัยขอม อาทิ พระปรางค์ที่วัดเจ้าจันทร์ พระปรางค์ในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเชลียง ซึ่งอยู่ในตัวเมืองดั้งเดิมก่อนยุคสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย ก่อนมีการขยายเมืองไปทางทิศทางเหนือ และสถาปนาเมืองศรีสัชนาลัยใหม่ขึ้นในสมัยสุโขทัย จากข้อมูลที่ได้จากจารึกต่างๆ สะท้อนว่าเมืองศรีสัชนาลัยมีความสำคัญรองลงไปจากกรุงสุโขทัย โดยเป็นเมืองที่ประทับของพระมหาอุปราช ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญรองจากพระมหากษัตริย์ หรือเป็นที่ประทับของพระอนุชาพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ เมืองศรีสัชนาลัยมีขนาดย่อมลงจากกรุงสุโขทัย แต่มีการวางผังเมืองเป็นอย่างดี โดยใช้เขาพนมเริงเป็นศูนย์กลางของเมือง ซึ่งเป็นที่สูงสามารถใช้เป็นที่สังเกตการณ์ที่ราบรอบเขาเป็นที่ตั้งฐานของชาวเมือง มีการสร้างกำแพงคูเมืองล้อมรอบ ภายนอกกำแพงเมืองเป็นที่เพาะปลูก ถัดออกไปมีแนวเทือกเขาล้อมรอบอาณาจักรบริเวณอีกชั้นกลายเป็นปราการทางธรรมชาติ เมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งมีความสำคัญด้านความมั่นคงของอาณาจักร และเป็นเมืองยุทธศาสตร์สำคัญมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาจึงอาณาจักรอยุธยาโดยเฉพาะในสมัยรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งทรงใช้เมืองศรีสัชนาลัยเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการป้องกันการรุกรานจากแคว้นล้านนา ในตัวเมืองศรีสัชนาลัยมีวัดสำคัญหลายแห่ง สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกาภายใต้การอุปถัมภ์ของกษัตริย์สมัยสุโขทัย อาทิ วัดช้างล้อม ซึ่งเป็นวัดมหาธาตุตั้งอยู่ใจกลางเมือง มีพระเจดีย์ทรงลังกาขนาดใหญ่ ก่อจากศิลาแลงประดับด้วยรูปช้างปั้นล้อมรอบ วัดเจดีย์เจ็ดแถว ตั้งอยู่ตรงข้ามวัดช้างล้อม มีการสถาปนาสถาปัตยกรรมเจดีย์รูปแบบต่างๆ ทั้งแบบศิลปะขอม ศิลปะล้านนา ศิลปะพุกามของพม่า พระเจดีย์องค์ที่เป็นประธาน สร้างสรรค์โดยช่างสุโขทัยในรูปแบบที่เรียกว่า พระเจดีย์ทรงดอกบัวตูม หรือพระเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ สันนิษฐานว่าเป็นสถานที่สำคัญสำหรับเก็บพระอัฐิของเจ้านายฝ่ายศรีสัชนาลัย ซึ่งได้สร้างพระเจดีย์จำนวนมากในลักษณะเจดีย์รายนอกจากนี้ยังมีวัดนางพญา ซึ่งมีภาพลายปูนปั้นประดับผนังวิหารที่งดงามมาก เมืองศรีสัชนาลัยในอดีต ยังเป็นแหล่งอุตสาหกรรมเครื่องถ้วยสังคโลกขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่บริเวณรอบนอกกำแพงเมืองในบริเวณที่เรียกกันว่าเตาป่ายางและเตาเกาะน้อย ซึ่งการสำรวจการขุดทางโบราณคดีทำให้พบเตาเผาเครื่องถ้วยสังคโลกโบราณจำนวนมากในบริเวณที่แม่น้ำยม กรมศิลปากรจึงได้เข้าไปอนุรักษ์และจัดสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีแหล่งเตาเผาที่ยังไม่ได้ดำเนินการขุดอีกเป็นจำนวนมาก บริเวณแม่น้ำยมยังพบหลักฐานในยุคสมัยทวารวดีและวัฒนธรรมร่วมสมัยลพบุรีที่วัดชมชื่น วัดเจ้าจันทร์ และวัดศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง มรดกศรีสัชนาลัย จากหลักฐานโบราณคดี สถานโบราณวัตถุทำให้ทราบว่า ก่อนหน้าที่พระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์จะเผยแพร่เข้ามาศรีสัชนาลัยปรากฏร่องรอยของศาสนาฮินดู และพุทธศาสนาลัทธิมหายานมาก่อนศาสนสถานเหล่านั้นเป็นตัวอย่างงานศิลปกรรมที่งดงามทั้งสถาปัตยกรรม ประติมากรรม ซึ่งได้กลายเป็นรูปแบบแผน ให้กับศิลปกรรมของไทยในเวลาต่อมาและชาวเมืองศรีสัชนาลัยในอดีต ยังมีฝีมือในการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกว่าเครื่องสังคโลกได้ดี และยังเป็นแหล่ง ผลิตและส่งออกการค้าขายทั้งในประเทศและดินแดนแห่งไกลสร้างรายได้ชื่อเสียงให้สุโขทัยในระยะหนึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยอยู่ห่างจากกรุงเทพไปทางทิศเหนือ 550 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เขตตำบลศรีสัชนาลัย ตำบลสารจิตร ตำบลหนองอ้อ ตำบลท่าชัย ส่วนตำบลเมืองโบราณศรีสัชนาลัยอยู่ในเขตตำบลศรีสัชนาลัย พื้นที่อุทยานทั้งหมดประมาณ 4.14 ตาราง เมตร โบราณสถานสำรวจแล้ว ในขณะนี้ 204 แห่งโบราณสถานที่สำคัญและควรเที่ยวชม มีอาทิวัดช้างล้อม วัดเจดีย์เจ็ดแถว วัดนางพญา วัดพระศรีมหาธาตุ เฉลียง ปล่องเตาเผาสังคโลก เตาทุเรียง บ้านป่ายางและ บ้านเกาะน้อย และแห่งโบราณคดีวัดชมชื่นเป็นต้นโบราณสถานสำคัญ วัดช้างล้อมตั้งอยู่ภายใต้กำแพงเมืองเกือบกึ่งกลาง ตัวเมืองศรีสัชนาลัยบนที่ราบเชิงเขาทางทิศใต้ ของเขาพนมเพลิงโบราณสถานที่สำคัญคือเจดีย์พระประธานทรงลังกามีกำแพงสี่ เหลี่ยมจัตุรัสล้อมรอบตั้งอยู่ บานฐานพระทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีช้าง ปูนปั้นเต็มตัวประดับโดยรอบฐานทั้งสี่ ด้านรวม 39 เชือกช้างที่ประดับตรงมุมจะมีขนาดใหญ่และมีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอต้นขาและข้อเท้า ระหว่างรูปช้างจะมีเสาประทีปสลับอยู่ด้านหน้าช้างและแต่ละเชือกจะมีพุ่มดอกบัว ตูมปูนปั้นวางอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธานมีบันไดขึ้นสู่ลานพระทักษิณเหนือฐานพระทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูปประทับนั่งปาง มารวิชัย 20 ซุ้ม ผนังซุ้มมีรูปประติมากรรมรูปต้นโพธิ์อยู่เบื้องหลังพระพุทธรูปบริเวณ องค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์ก้านฉัตรซึ่งเป็น ประดับด้วยรูปพระสาวกปูนปั้นลีลานูนจำนวน 16-17 องค์ นักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าวัดช้างล้อมนี้น่าจะเป็นวัดเดียวกับที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ที่กล่าวไว้ว่าในปี พ.ศ. 1829 พ่อขุนรามคำแหงให้ขุดเอาพระธาตุขึ้นมาทำบูชาและเฉลิมฉลองหลังจากนั้นจึงฝังลงกลางเมืองศรีสัชนาลัย และก่อเจดีย์ทับลงไป โบราณสถานภายในวัดที่ยังมีหลักฐานคือวิหารอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธานออกนั้นเป็นวิหารเล็กๆสองหลัง และเจดีย์รายอีกสององค์
วัดเจดีย์เจ็ดแถว ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม โบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานรูปดอกบัวตูม อยู่ด้านหลังพระวิหาร และมีเจดีย์รายรวมทั้งอาคารขนาดเล็กแบบต่างๆ กัน 33 องค์ มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง นอกกำแพงโบราณ มีโบสถ์และบ่อน้ำเดิม มีคูน้ำล้อมรอบเจดีย์ ลายที่เจดีย์เจ็ดแถวมีรูปแบบที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจากที่ต่างๆ หลายแห่ง เช่น ลังกา และพุกาม ด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์รายที่มีลักษณะเด่นคือฐานเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมจัตุรัสยอดเป็นทรงกลม ภายในเจดีย์มีซุ้มโถงเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนรูปปั้น และมีภาพจิตรกรรมใช้สีแบบเอกรงค์ เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้าและเหล่าเทวดากษัตริย์ที่มาแวดล้อมถวายดอกไม้ พระพุทธรูปนาคปกอย่างสวยงาม วัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลังโดยราษฎรในท้องพระยาดำรงชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวเป็นที่ประดิษฐานพระอัฐของพระราชวงศ์สุโขทัย ส่วนซุ้มจรมด้านหลังของเรือนธาตุจะทำเป็นเนื่องจากพบจำนวนมากมายหลายแถวภายในวัดและสมเด็จกรม วัดนางพญา ตั้งอยู่ใกล้กับกำแพงเมืองด้านทิศใต้ วัดหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โบราณสถานที่สำคัญประกอบด้วยเจดีย์ประธานเป็นเจดีย์ทรงกลม ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณชั้นมาลัยเถาก่อซุ้มยื่นออกมาทั้งสี่ทิศซุ้มด้านหน้าบันไดทางขึ้นจนถึงภายในโถงเจดีย์ตรงกลางโถง มีแกนเจดีย์ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น วิหารก่อด้วยศิลาแลงมุขหน้าและมุขหลัง ผนังวิหารเจาะช่องแสงผนังด้านทิศใต้ยังมีลวดลายปูนปั้นที่สวยงามลวดลายปูนปั้นที่วัดนางพญามีลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นที่เป็นกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่ง แต่ถูกทำลายไปบางส่วน นอกจากนี้ยังทำเป็นรูปลวดลายพรรณพฤกษาและรูปเทพนม ซึ่งเป็นฝีมือชั้นครูรูปแบบศิลปะอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น วัดเขาพนมเพลิง อยู่บนยอดเขาพนมเพลิงภายในกำแพงเมืองโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงกลม ก่อด้วยศิลาแลง ตั้งแต่ก้านฉัตรขึ้นไปพังทลายหมดมณฑล ก่อด้วยศิลาแลงฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยกพื้นสูงหลังคาโค้ง แถมมีบันไดทางขึ้นสู่มณฑปชาวบ้านเรียกว่าศาลเจ้าแม่ละอองสำลี เขาพนมเพลิง ปรากฏในพงศาวดารเหนือที่เกี่ยวกับการสร้างเมืองสวรรคโลกศรีสัชนาลัย โดยเลือกทำเลให้เขาพนมเพลิงอยู่กลางเมือง และสร้างวัดไว้บนเขาพนมเพลิงด้วยสำหรับทางขึ้นวัดขึ้นได้สองทางคือ จากด้านหน้าวัดทางแก่งหลวง และด้านข้างวัดทางขึ้นเป็นบันไดศิลาแลง ระหว่างทางขึ้นทั้งสองด้านมีศาลาที่พักด้วย วัดเขาสุวรรณคีรี ตั้งอยู่ถัดจากเขาพนมเพลิงไปทางด้านหลังทิศตะวันตก โดยตั้งอยู่บนเขาอีกยอดหนึ่งในเทือกเขาเดียวกัน กลุ่มโบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงกลม องค์ระฆังขนาดใหญ่ ก่อด้วยศิลาแลงฐานเชียงใหญ่ 5 ชั้น ใช้สำหรับเป็นลานทักษิณ มีซุ้มพระทั้งสี่ด้าน ตรงก้านฉัตรมีพระพุทธรูปปั้นปางลีลา เดินจงกรมรอบก้านฉัตร เช่น กับวัดช้างล้อมด้านหลังเจดีย์ประธานมีเจดีย์ทรงกลมล้อมรอบด้วยแนวกำแพงศิลาแลง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นอกกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เชื่อว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นศูนย์กลางของเมืองเฉลียงตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีนาวนำถม ประมาณพ.ศ. 1780 มาแล้วโดยมีหลักฐานยอดซุ้มปูนปั้นประตูทางเข้าวัดซึ่งมีลักษณะรูปแบบสมัยบายนและหลักฐานจากการขุดค้นทางโบราณคดีที่ยืนยันได้ว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมีอายุมาแล้วตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ ปัจจุบันมีฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นราชวิหารโบราณที่สำคัญมีดังนี้ ปรางค์ประธานก่อด้วยศิลาแลงฉาบปูนลักษณะรูปแบบสถาปัตยกรรม จัดอยู่ในสมัยอยุธยาบริเวณเรือนธาตุด้านหลังมีบันไดขึ้นองค์ปรางค์สู่ซุ้มโถงผนังภายในองค์ปรางค์พบว่ามีร่องรอยจิตรกรรมฝาผนัง แต่ลบเลือนไปมาก ด้านหน้าองค์ปรางค์มีวิหารภายในประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ปางมารวิหารชัย ถัดจากพระพุทธรูปปางมารวิชัยทางด้านขวามีพระพุทธรูปปั้นปางลีลาที่มีลักษณะงดงาม กำแพงวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 60 เมตร ยาว 90 เมตร เหนือซุ้มประตูทำเป็นรูปคล้ายหลังคายอดเหนือซุ้มขึ้นไป ปั้นปูนเป็นรูปพระพักตร์พระโพธิสัตว์ พระธาตุมุเตา อยู่ด้านหลังปางประธานนอกกำแพงแก้ว ลักษณะพระธาตุเตาเป็นเจดีย์ทรงมอญ ในการขุดแต่งปี พ.ศ. 2535 ได้พบทองจางโกประดับยอดของเจดีย์ มณฑปพระอัฏฐารส อยู่ด้านหลังของพระธาตุมุเตาเติมน่าจะเป็นมณฑปพระอิริยาบถ วัดชมชื่น ตั้งอยู่ริมแม่น้ำยม ห่างจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงมาทิศตะวันออกประมาณ 400 เมตร โบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ประธานทรงกลม ก่อด้วยศิลาแลง วิหารอยู่ด้านหน้าเจดีย์ประธานก่อด้วยศิลาแลงขนาด 6 ห้อง มีมุขยื่นออกมาด้านหน้า ด้านหลังพระวิหารเชื่อมต่อกับมณฑปคล้ายห้องทึบ อยู่ท้ายวิหารหลังคาใช้ศิลาแลงก่อเลื่อมเข้าหากันเป็นรูปแหลมด้านหน้าทั้งสองข้างมณฑป ทำเป็นซุ้มจระนำซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปก แต่ปัจจุบันสูญหายไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีลวดลายปูนปั้นที่หน้าบันด้านหลังมณฑป จากการขุดคุ้ยบริเวณด้านหน้าพระวิหาร พบหลักฐานโครงกระดูกมนุษย์จำนวน 15 โครง ในระดับลึก 7-8 เมตร กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ 9 เป็นต้นมา และพัฒนามาจนถึงสมัยทวารวดี พบกลุ่มโบราณสถานก่อด้วยอิฐที่มีขนาดใหญ่ 2 กลุ่ม และพบเครื่องถ้วยเชลียงจำนวนมาก ซึ่งกำหนดอายุได้ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมา จนเข้าสู่ขั้นสุโขทัย ที่ร่วมสมัยกับวัดชมชื่น วัดเจ้าจันทร์ อยู่ด้านหลังวัดชมชื่น เป็นกลุ่มโบราณสถานสมัยสุโขทัยยุคต้นโบราณสถานที่สำคัญ ประกอบด้วยปางประธานก่อด้วยศิลาแลง รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะแบบเขมรที่พบในประเทศไทย ที่เรือนธาตุมีซุ้มประกอบที่สี่ด้าน เป็นซุ้มทางเข้าสู่องค์ปรางค์สันนิษฐานว่าน่าจะมีศาสนสถานก่ออิฐอยู่แล้ว ต่อมาเมื่อมีการสร้างปรางค์จึงทำการรื้อเมื่อขุดค้นลงไประดับลึก พบหลักฐานโบราณสถานสมัยทวารวดี เครื่องถ้วยหริภุญชัย ลูกปัดแก้ว และชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์ ดังนั้นก่อนที่จะสร้างปรางค์ศิลาแลงองค์นี้จะต้องมีศาสนสถานก่อด้วยอิฐ เช่น ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ วัดชมชื่น ซึ่งมีอายุก่อนพุทธศตวรรษที่ 18 ในบริเวณวัดยังมีมณฑปพระอัฏฐานก่อด้วยศิลาแลงอยู่ด้านซ้ายขององค์พระปรางค์ พระวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าองค์พระปรางค์เมื่อได้ขุดทดสอบปรากฏว่าฐานพระวิหารได้มาสร้างภายหลังการถมอัดลูกรังรอบๆองค์ปรางค์แล้วจึงก่อสร้างพระวิหาร ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเมืองศรีสัชนาลัยมีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์ตอนปลายประมาณ 2,300 ถึง 1,500 ปีมาแล้ว โดยปรากฏชื่อควบคู่ไปกับเมืองสุโขทัยที่เป็นราชธานี สันนิษฐานว่าเมืองศรีสัชนาลัยมีความสำคัญในฐานะแหล่งผลิตเครื่องสังคโลกในสมัยสุโขทัย ต่อเนื่องถึงสมัยอยุธยา หลักฐานจากแหล่งเรือจมในอ่าวไทย พบเครื่องสังคโลกจากเมืองศรีสัชนาลัย เป็นหลักฐานยืนยันถึงความสำคัญของเครื่องถ้วยประเภทนี้ ในการค้าระหว่างสุโขทัยและภูมิภาคโพ้นทะเลเมื่อครั้งอดีต